ยืนมึงดู
สวัสดีพี่น้อง ยืนให้เบิ่งดูฮะยืนให้ปลาลุงเบิ่งดู
อ่าเธอสบายดีปะลุงดูบัดนี้
สวัสดีปลาลุงไว้
บายดีป่าลุง
งามอยุถึกใจอยู่ป่ะชุดนี่ ถึกใจอืม พอดีเลย แรงเจ๊อยากยาวไปหน่อยหนึ่งเพื่อเพื่อใหญ่ นางมักสีชมพูเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวเช้าพี่น้อง
อันนั่งลงนั่งกลางนั่งกลาง
นั่ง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 
ว้ายคุณเนยได้ลูกชิ้นยังบ่ลืมลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย
นิ้วชิ้นกัน
เดี๋ยวลูกชิ้นก่อนไหมคะ
ให้ทอดไข่
ให้แต่ไข่ไม่เท่าไข่ สุ่ม
เด้อพี่น้อง
มาได้พี่น้องได้กินข้าวลงไป ว้าคุณเนยใส่ก่อนเลย <laughs> นี่ทอดไข่กับแจ่วพี่น้องมัน แต่ก็ ปิ้งไก่
สบายดีพี่น้องมาเด้อ
ปิ้งไก่บ้าน
ไม่ป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
จิ้มทอดไข่ทอดไข่ไก่บ้านไม่เด้อนี่เด้อ
ใครทอดไข่เช้าเช้าเนอะ
ไม่เผา
อืม
ไม่เผา
เออ นางมีประวัตินางยังถามนะ
อืม
เอ้าที่เขาไปนะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
มีเขาไม่ทำดีกว่า
ปิ้งไก่ ทอดไข่
กินไก่
อืมไปดูครับ
โอ้ยเอามาไว้ทางนางสิ อืม
คือจืดแค่ไหนเอา
มันไม่กินกะห้าม
ที่กาเฮาอีก ว่าตักเนาะ
กินไก่กินไก่
โง่
พอบี้ให้เลย
อีได้แหละ
คือดีฮะ
เอ้ย
ปิ้งกับข้าวบาทบ่
ขึ้นเพิ่น นี่ มันขาวทอดไข่
มันกับกูชิ
มันขาวทอดไข่เบิ่น มันขาวกับลูกชิ้นกินมึงดูจำมัน จำน้ำมันจังแสบจังวะ
อืม
ลองกินจำ
อืม
หน่อยนะ
เราคือเราคือบุษง
หืม แง่บ่
เอาไฟมาก่อน อืมเดี๋ยวมาพันนะ
ใครก็
แม่จะเพิ่นพันยัง ปิ้งไก่บ้านไม่น้อย
อืม อีคอยชมพูมาแล้วจะเป็นได้
เป็นไง
มันตั้งบอลหนึ่ง บอลนี้จะตั้งขึ้นเลยอันขางมัน
นะมั้ง ต้องทงเกาดูจับก่อน เก็บไว้ได้กระดูกมัน
อืมไปเห็นยัง
จุดไฟ
เดี๋ยวได้พันบ่
หืม
มันเป็นไก่นะบ่ โคตรเขาเลยโคตรจีนจ้ะ
อยู่ลำบากเลยเนยกูนะ
เป็นบ่ายเฮา
ได้ยินนั่นสิมัน
ข่าวได้ไหม อ่าไหม
มาแม่
กินแล้วสาวนะก็จะได้กิน
รูล้างค่ะ
แล้วก็ไม่ไป
นอดตั้งไว้
เขาไปฮักค้าด้วยเหรอ
อะไรแม่ถือเกียรตินะ
สิบพันเหรอ
อืม
บนหักแข่งวะนี่
อืม
โอ้บนหักแข่ง เอาสิใช้ใช้ฉบับนี้ ไปทางยาว
ไปทางเลย
ฮะ
ทางดำ ข้าวเขียนหม้อ
ไปกินหยัง
ปิ้งไก่
ทอดไข่แล้ว
ท่านก็เปิดภูเขาทอดไหมครับ
กูทอดไข่แล้วจงไว้พอหน่อยเด้อ
นี่ปิ้งไก่เลย
หึ
จงปิ้งไก่ไว้อยู่ปิ้ง อืม มันจักยอมกินอยู่เนี่ย
อืม ใครเนี่ย แม่มัน
อืมกินมาเลยว่าอย่าเฮ็ดแล้วกันแล้ว
ถ่ายคลิปแม่
อืม ทำไมเพิ่นมาแต่หาหน่อไม้พี่น้อง
หามันแข็ง
น้อยเดียว
ไปหาไปทางกอหนึ่งข้าวจากมาจะนัวเขามาให้ถ้วยห้าวเขานี่กูไม่ไปอยู่
มันใกล้หมดแล้ว
กูไปประถวงทั่วทั้งห้างัวเต้ง เขามาอย่างมันรู้มันเขียวเลย
อืม
ไอ้
กูบอกว่าซื้อมาไว้
กิน อืม
หาแต่กองห้านี่
น่าจะไม่ไก่เนี่ย
อือหาห้า
อืม
อืม
อืมเอา
อืม ร้อยเรื่อง
กินไก่บริซอยนั่นน่ะ
อืม
อีน้อยมึงมึงให้แม่มึงบอกโทรศัพท์น่ะ หืม
ไม่อยู่เสียงเหรอ
เนยมันไปส่งในโทรศัพท์ครับ
นะ
มึงไปส่งในโทรศัพท์ครับ
เอาเมื่อน่ะเด้
อืม
ลงไงพาย
มึงให้แม่นายมึงเงียนบ่
ไม่ได้
อืม
ไปละ
แม่มามึงตื่นแล้วบ่
นี่มาให้นอนตื่นแล้ว
อันนี้เขาก็สิตื่นป่ะ เขาก็สิฟื้นได้บ่
อันนอนน้ำไม่มามึง ว้าย เรื่องของของ อืม
แต่ว่าเด็กๆมาเขาย่อเขาย่อออกไปนอนนอกไปจ้ะ
แจกมาเขาเอาเขาไปนอนคือเก่า
ได้แล้ว
อืม
นอนน้ำไม่มา เอาแล้ว
เรื่องใช่
อืม นอนน้ำไม่มา
อืม อืม ชีไม่ได้ลูกชิ้นนี่สักไหม
อืม
ใช่กรอกเลย
แกงแกงจะหวานแต่มันเป็นอะไรบอก
ฮะ จะบ่ให้กินบ่ ลูกหนึ่งละ
ครับ
อืม แบบอื่นแบบ เอากินก่อน เขาชิมน้ำมันเนยใหม่หนึ่ง
อันนี้คือว่า บ้านน้องแต่ประกาศ กูดีนี่บ่
กะอิหยัง
อืม
ประกาศแล้วไปลงไปเอาเงินลงไปน้ำบ่ซั่น
ว้าว
เอาผู้ได้
จะเยอะ
บ่ได้เสีย
หือ
ผู้ได้พันเสียน่ะ
หนักเวอร์
พอแล้วเผ็ดอะไร
มันจะเสียจะผัวเหรอ
ผู้ได้บ่ทันได้เสียเด้
เอาพันเสียบ่ติฮะ
บ่เลี้ยว
กำลังแกะอ่ะ อืม น้ำหนักปะลูก
แล้วนี่ครับ
น้ำหนักลูก
ลูกไม้ไผ่กันแล้วก็ก็มีอยู่ หมอก็ขึ้น
พาไปหาหน่อไม้เนย มีข้าวแล้วนี่ อาสองมาตื่มกัน อยากกินแกงหน่อไม้
ซื้อน้ำมาลัง
เอาหน้าตะพาเอาหน้าตะลองไปถึงผมเออ
มาปะน่ะ
ไม่สุดทนนะอันเดี๋ยวมาเบียดมั่วแท้ๆพี่น้องเลย อ่ะ น้องบ้าน ในมอนหน่อยเอ้ย
สิพาไปหาหน่อไม้ได้เนย
มากที่สุดนะ
อืม
ไปบ่
อืม
พาไปหาหน่อไม้
ไปทำมือได้
มื้อนี้ เมื่อเปลี่ยนชุดใหม่เมื่อนี่ชุดใหม่ๆนี่บ่ให้ไป มันสิเก่า
อืมที่เจ้าก่อน อ่ะปลาลุง
ได้อื่นก็ได้
บ่ได้อยากไปมื้อนี้
เว้ย
ไปมือแล้ว
บ่อยากไปมื้ออื่น
หาเขียนน้ำ
อืม
บ่บ่หาเกียดบ่หามื้อนี้
มันหาดอกนี่
ไปหาหน่อไม้
เอามาหาเกี่ยวน้ำนำ เอากินนะกว่า
โอ้ย ไอ
รักไปแล้ว
บาย
บ๊ายบาย อ่ะที่ขับไว้อิ่มไหม ขอบคุณขอบคุณพี่น้องอะไรที่เข้ามาเบิ่งมาชม
บายสวัสดีป่าลุง
งามบ่พี่น้องยืนให้เบิ่งใหม่ดูหมุนหลังดู
สุดงัว
อืมนางเลือกเองนางนางบอกปลาเลยที่เขาหยิบมาให้ชุดนี้นางจับปึ๊บเลยพี่น้อง
หมุน หมุน
หมุนหมุนตัวดู อืม